ครับ สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Amotor มีสินค้าใหม่เข้ามารีวิวนะครับ อันนี้เป็น Honda steed400 ทะเบียนแท้เลยนะครับผม สวยๆเลยครับ custom ใหม่ทั้งคันเดี๋ยวไปชมรอบคันกันครับ ถังเลยครับ สีขาวมุกใหม่ๆเลยครับ ติดลายถิ่นฟอนต์ Honda steed ครับ กรองแต่งโรเลนแซนครับผม อันนี้เป็นคาบูเดิมนะครับ ใส่กรองแต่ง บนครับ แอมปีกนก เตี้ยแผงคอเงาเงาครับ ท่อทรงแหวนไฮ ของพันท่อให้เรียบร้อยแล้วครับ อาร์มหลังเป็นโครเมียมครับ ยางหน้าหลังดอกเต็มครับ ป้ายข้างของใหม่ครับ ยางหน้า130เบิกใหม่ครับผม งานกระบอกโช้ค ฮาร์เลย์ครับผม เสียงกันครับ บิดกุญแจครับ ลืมบอกโอ้ปลอกแฮนด์แต่งโรเลนแซนครับ ฟังเสียงกันครับ เสียงโหดๆเลยครับ เดินโหดๆสวยๆอย่างนี้ช้าไม่ได้นะครับ ช้าอดนะครับผม สนใจดูรถได้ที่ บางบัวทองนนทบุรีร้าน Amotor นะครับ สนใจโทร 0914136669 นะครับผม สนใจรีบโทรเลยครับผมครับ สวัสดีครับ